ธีจุดธูปกันทั้งสองแท่งเลยก็อาจจะมาช้านิดนึงนะคะนะอาจจะมาช้านิดนึงมีคนบอกอีกว่าถ้าได้26นะ บานตินะคะ <laughs> นะที่รักของอาจารย์แค่08กับ60ทำไมมันมาตรงกลาง70ไม่งั้นนะอาจารย์แค่กับบานเหมือนกัน <laughs> ใช่ไหม นะใช่ไหมใช่ไหม
นะครับ เมื่อสักครู่นี้นะครับอาจารย์ชัดอาจารย์เคเนี่ยได้นะครับก่อนที่จะได้ไลฟ์สดนะครับก็ได้มีการลองจุดธูปนะครับตั้งจิตอธิษฐานขอพ่อปู่นะครับว่าในงวดที่ผ่านมานี้นะครับทำให้แฟนเพจเนี่ยไม่สามารถที่จะ หยิบเลขที่ออกมาได้ทั้งหมดนะครับอาจจะติดปัญหาด้วยการที่หาซื้อไม่ได้ซื้อยากนะครับอาจารย์ชัดอาจารย์เคก็เลยตั้งจิตอธิษฐานขอปู่ว่าในงวดนี้ขอปู่ขอบารมีปู่นะครับแล้วก็
ลองจุดก่อน
บารมีบุญของทั้งอาจารย์ชาติอาจารย์เคที่ได้ทำได้สร้างเนี่ยที่ได้บูชาท่านแล้วก็ทำบุญกับท่านเนี่ยขออานิสงส์ผลบุญให้เกื้อหนุนให้เป็นการเสี่ยงทายธูปนะครับใน งวดที่จะถึงนี้นะครับโดยการที่ จุดเริ่มตั้งแต่วันนี้เลยนะครับเริ่มตั้งแต่วันนี้คือจุดวันนี้เลยและในขณะที่จุดเนี่ยนะครับทุกๆ ครั้งก็จะจุดก็เป็นแบบเป็นปกติธรรมดานะครับแต่วันนี้นะในขณะที่จุดเนี่ยสังเกตไหมครับวันนี้แสงที่โต๊ะอาจารย์ชัดเนี่ยจะไม่เหมือนทุกวันแสงจะ drop ลงนิดนึงเป็นเพราะว่าอาจารย์ชัดเพิ่งเปลี่ยนหลอดไฟทางด้านบนนะครับไปแล้วแสงไม่เท่ากับของเก่านะครับเนื่องจากตอนที่จุดธูปนะครับแท่งแรกของอาจารย์ชัดเนี่ยเรียบร้อยผ่านไปสมบูรณ์ผ่านไปเรียบร้อยดีแต่พอถึงนะครับแท่งธูปของอาจารย์เค นะครับอาจารย์เคเขาได้เสี่ยงทายไว้เรียบร้อยแล้วอาจารย์เคก็เลยบอกว่าให้อาจารย์ชัดเนี่ยปักให้หน่อยอาจารย์ชัดก็เลยเอาไปปักนะครับหยิบจากมืออาจารย์เคเสร็จปุ๊บแล้วเอาไปปักที่กระถางธูปนะครับในขณะที่อาจารย์ชัดเนี่ยกำลังปักกระถางธูปนะครับไฟที่ด้านบนทั้งหมดเลยทั้งแถวที่ตรงที่นั่งอาจารย์ชัดอาจารย์เคนี่เลยนะครับ เกิดกระพริบแบบรัวมากเลยปั๊บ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 เลยนะครับถ้า ทุกท่านได้เห็นคลิปไลฟ์สดไอ้คลิปธูปนั้นนะครับแสงในคลิปธูปนั้นอ่ะจะให้ท่านเห็นเลยว่าแสงที่อยู่ในจอที่บันทึกไว้มันจะบุ๊บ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 หลอดไฟมันจะกระพริบทันทีเลยแต่พอปักเสร็จปุ๊บจุดนะครับเอาไฟจุดที่ แท่งธูปเสร็จแล้วใช่ไหมครับไฟกลับติดปกติเลย นะครับไฟกลับติดปกติเลยติดทั้งหมดทุกดวงเหมือนปกติแล้วก็ ค้างไว้แบบนั้นไม่ได้ดับไม่ได้ขาดเลยนะครับทีนี้พอ จุดธูปเสร็จอะไรเสร็จนะครับอาจารย์ชัดก็เลยเช็คไฟใหม่นะครับทีนี้ อาจารย์ชัดก็เลยเปลี่ยนใหม่กลัวจะกระพริบนะครับเปลี่ยนหลอดใหม่กลัวจะกระพริบตอนไลฟ์สดนะครับก็เลยเปลี่ยนหลอดใหม่ทีนี้แสงก็ไม่เท่าเดิมเห็นไหมครับว่าแสงในไลฟ์สดของเราเนี่ยตอนนี้อาจารย์ชัดกับแฟนเพจทุกคนเนี่ยนะถ้าดูกันทุกวันจะจำแสงได้ใช่ไหมจะจำความคมชัดความสว่างได้วันนี้จะไม่เหมือนเดิมเป็นเพราะว่าเมื่อสักครู่นี้เกิด เกิดเหตุการณ์หนึ่งที่เรารู้สึกว่า ในการที่เราตั้งจิตเพื่อแฟนเพจเนี่ยเราทำเพื่อคนอื่นเนี่ยเราทำเพื่อคนที่เรารักเราทำเพื่อกัลยาณมิตรของเราเนี่ย นะครับในขณะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราทำเนี่ยมันทำเพื่อประโยชน์ส่วนรวมจริงๆเนี่ยมันเกิดปาฏิหาริย์ให้เราได้เห็น นะครับเกิดปาฏิหาริย์ให้เราได้เห็นและเหนือปาฏิหาริย์ไปกว่านั้นครับนะ อาจารย์ชัดมั่นใจว่างวดนี้นะครับเลข3ตัวแดงที่อาจารย์ชัดจะฝากให้แฟนเพจเนี่ย นะครับ มีความเกี่ยวโยงเกี่ยวพันนะครับมีความเกี่ยวโยงเกี่ยวพันกันแน่นอนและเลข3ตัวแดงที่อาจารย์ชัดจะฝากให้พวกเรานะครับอีกคือต้องบอกว่าเลข3ตัวแดงจะให้เมื่อไหร่รออาจารย์เคไลฟ์สดนะครับ CF ครบ5วันเสร็จแล้วที่จะส่ง เลข ธูปนะครับไปให้แฟนเพจทั้งหมดนะครับวันที่6นะครับวันที่6ต่อจากอาจารย์เคไลฟ์สด CF สินค้า5วันเสร็จแล้วอาจารย์ชัดจะให้เลข3ตัวแดง และให้เลข3ตัวแดงนะครับวันที่6นะวันที่6นับจากวันนี้เป็นต้นไปนะครับก็เดี๋ยวอาจารย์เคก็จะ16 17 18 19 20วันที่21อาจารย์ชัดจะให้เลข3ตัวแดง นะครับอันนั้นแหละเป็นอะไรที่ขนลุกมากที่สุดเลยเมื่อสักครู่นี้ที่เกิดขึ้นนะครับเมื่อสักครู่นี้ที่เกิดขึ้นแล้วก็เชื่อว่านะครับ เชื่อว่า ในขณะที่เราทุกคนเนี่ยปฏิบัติร่วมกันทุกวันในการสวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเนี่ยอาจารย์ชัดเชื่อว่าพลังอานิสงส์ตรงนี้มันเกื้อหนุนทำให้เราได้มีโอกาสพบเจอกันแล้วก็ได้ทำบุญร่วมกันได้ทำดีร่วมกันเห็นไหมครับว่าเลขธูปอาจารย์ชาอาจารย์เคเนี่ย ไม่ได้เป็นคนที่ต้องคัดเลือกเลขมานะครับแต่เราเสี่ยงทายเอา
67ด้านได้เลยเขามีวางแผนกันหรือยังอาจารย์
ไม่รู้ถ้าใครเอฟวันนี้ จะได้ภายจะได้อาจารย์ชาติอาจารย์เคก็จะให้แอดมินเร่งทำให้เร็วที่สุด
ใช่เพราะ5 9 4ค่ะที่รักขา นะ4 6ระวังกระดกเป็น94เลขบัญชีของอาจารย์แค่คืออรวรรณจิวสืบพงศ์ โอนแล้วอย่าทักไลน์ส่วนตัวอย่าทักเฟซส่วนตัวต้องทักข้อความแชทเฟซ4นะคะ <laughs> ใครแซวเราเนี่ย พี่อะไรเอ่ยภาษาอังกฤษอาจารย์แค่อ่านไม่ทันเลยเขาบอกอาจารย์ชัดอย่าหมุนฮะแน่ฮะแน่ <laughs> เลขธูป หมุนไม่ได้ ถึงบอกไงตอนแรกจะจุดแล้วให้หน้าไลฟ์สดมันก็มีค่าเท่ากันมันก็อ้ามันก็อ้า อาจารย์แกก็พูดไม่ได้เขาไม่ให้พูดไม่ให้เขียนลงหน้ากระดาษเป็นคนชอบเขียนจะตายยังต้องหยุดเขียนเลยต้องให้แบบนี้แทนนะคะ ตัวที่สองค่ะ82 82วันที่20นี้นะคะเอวให้ลั่น ได้ตั้งแต่16 16 17 18 19 4วันแรก บริหารเอวก่อนเอวลั่นนะคะย่ำเท้าอยู่กับบ้านเยอะๆนะคะเอวลั่นปัดเลยนะจะได้ไปซื้อลอตเตอรี่ก่อนใครชะโงกแผงลอตเตอรี่ได้เร็วขึ้น82 82สุดปังระบบไม่ดูดอะไรที่รักมันหมดแล้วหรือไง ลองพิมพ์ใหม่ที่รักที่รัก อ้าวงั้นเดี๋ยวปล่อยรุ่นอื่นดู ที่รักรุ่นไหนหมด
แบบไปเสีย
อ๋อแหวนปีเสียเอารุ่นไหนดีอาจารย์ ทั้งสองรุ่นแล้วแต่พี่ๆเลือก
แล้วแต่เลือก
อ่ะรุ่นนี้ก่อนเอารุ่นที่โปรโมชั่นก่อนเคยถูกลอตเตอรี่ถูกหวยรุ่น89จากราคา299 บาทพอถูก89ไม่รู้จะจัดโปรโมชั่นอะไรให้เขาเลยให้รุ่นนี้ไปซะเลย89นะคะพอให้รุ่นนี้ไปที่รักไม่เคยขึ้นอีกเลยจำราคาจริงแทบจะไม่ได้แล้วนะคะ89 บาทแหวนปีเสียหนุนดวงเสริมดวงแก้ชงนะคะมีปากอ้ารับทรัพย์เท้าตะปบทรัพย์อีกข้างหนึ่งเจริญก้าวหน้านะคะมีหางไว้กวักโชคลาภอีกรอบมีหางไว้กวักโชคลาภมีสันหลังที่สง่าผ่าเผยข่มขวัญศัตรูไม่ว่าจะเป็นศัตรูทางธุรกิจหรือศัตรูคู่คาดใครอยากได้ปีเสียของอาจารย์แค่รหัสวอแหวนเลข9ทุกออเดอร์จะถูกส่งไปพร้อมกับเลขธูปของวันเดือนของต้นเดือนสิงหา